นะครับ FC ครับมาดูกันรถคันนี้ครับคันนี้รถมิตซูนะครับ หน้ากับหลังดูใกล้เคียงกันนะครับ ตอนแรกรถมิตซูคันนี้มาเป็นแบบคันนี้ครับเนี่ยมาเบิ้ง อันนี้หน้ามันเตี้ย ข้างหลังมันสูง ทีนี้ช่างจันมีตลับเมตรให้ เอาใครตอบถูกให้3คนครับ ข้างหน้าเตี้ยกว่าหลังกี่เซนใครตอบใกล้เคียงคนนั้นเอาตังค์ไป100
เออ
นะ
เสียฟ้าเหรอ
ตอนนี้หน้ามันเตี้ยกว่าหลังนี่ดูเลยเนี่ยหลัง อันนี้รถ FC บุรีรัมย์เนี่ย
10 เส้นเนาะ
ไปว่าก่อนนะ
ของเจ้า10 เซนเนาะ
10 เส้น
ช่างจันเอา3 นิ้ว แป๊บหนึ่ง3 นิ้วอยู่ที่8 เซน
เออ
ช่างจัน8 เซน
เออ
ผม2 นิ้วอ่ะ
อันนี้10 เซนเนาะ
อ๋อผม10 เส้น
10 เซนช่างจัน8
เออ
เซน
ไปเบิ่งให้ไปเบิ่งเนี่ยกัน
2 นิ้ว
ของข่อยประมาณนี้
ของเจ้า4 เซน
เออ
อันนี้
2 นิ้วอ่ะ
2 นิ้วก็
10
5 เซน
เออ
มี4 5 8 10 เอา
เออ 2 นิ้ว
เจ้าถือไปเนี่ยเจ้าเป็นเจ้าของรถไปวัดเลยมาจากไสก่อนครับ
ติดตามครับ
มาจากบุรีรัมย์มาสั่น
เออลำมือลำมือ
มาจากบุรีรัมย์เลยค่ะ
บุรีรัมย์เอา ได้ตอบถูกไป100เดี๋ยว
รางวัลไก่เคียงนี่มัน
เอาไก่เคียง วัดจากยางเลยครับ
มาจากยาง
วัดจากนี้ก็ได้นี่วัดจากนี้
วัดตรงนี้
มาหานี่ก็ได้ครับ
เออวัดตรงนี้มาทางนี้
ตั้งตีขึ้นเปียงปีนท้องรถเปียงเจ้าธรรมดาครับคนมาเคยเห็นงานเกี่ยวกับรถ ธรรมดาเดีครับเจ้าของรถเห็นเลยจากเส้นครับ
20แต่23หมด
จากเส้นครับ
พอถึงเส้นเกิด23 เส้น
23 เซน
23 23
ครับ
23
อ้าวมาไปข้างหลังไปเนี่ยมาไปข้างหลังพี่น้องมาข้างหลังเอ้ยเอา
ไอ้
23 เซนนี่เจ้าของรถเองเลยเนี่ย
23
30
อันนี้30
30เดี๋ยวก่อน23เป็นบ่
เออ23อันนี้
1 เซน2 เซน3 เซน4 เซน5 เซน6 เซน7 เซน8 เซนเป๊ะ
เออ
เอาใครตอบถูกเหรอ
เอามาวิ่งก็ตอบถูกแค่คน
ตั้งใกล้
อันนี้ คือตั้งไก่แล้ว
อืม
ตั้งตอบถูก
อ้าว 7
เพราะว่าเราบอกว่า10 เซนสร้างจันตอบ8 เซน
เนี่ย
ป่านนี้คอยถามพวกเจ้าทั้ง3คนเนี่ยว่าสร้างจันได้เอาตารางเมตรวัดก้อนนั้นนี่บ่
บอ
บ่
คือตอบสื่อเนาะ
อาจักแล้วนะ
เจ้า
แต่ก็ไม่ทาง
บ่
เป็นคนเฮ็ดซุมื้อเนาะ
เนาะ
เจ้างงบ่บัดนี้
แต่
เอาวัดไม่เบิ่งวัดไม่เบิ่ง
บ่ เจ้าเฮ็ดซุมื้อเว้ย
มันแม่นอีหลีอยู่บ่บางวัดไม่เบิ่งมันก็ 10เป๊ะปานนั้นพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น เออ30นี่
30
30 50ไปเลย30
30น้อยๆ
เออ 30 30น้อยๆ
30 น้อย
เอาไปเบิ่งอันนั้นเบิ่งบัดนี้8 เซนมันบ่น้อยเด้อพี่น้อง
เออ
30น้อยๆอันนี้23
<laughs>
23กันน้อยๆ
เอาไปดีเออไป
โอ้
23 3เส้น
23 น้อย
เออ
3 มิล
อุ้ยมันสูงกว่าหลายสิ
เป็น8 เซนพุ่นน่ะ
เออ
หลายครับเอาดึงมัน8 เซนหอใส่มึง เพี้ย เพีย8 เส้นน่ะ
อืมเออ
ห่างกันหลายโพด
อืม
3 นิ้วกว่าพุ่นน่ะ
เออ
เออ
นั่นล่ะบ่เป็นหยังเราจะไม่เป็นโชคไอ้ รถเจ้ามาที่แรก ก็เป็นแบบนี้ล่ะ
แม่นเป็นตั้มๆยังที่ละ
ป่านนี้สร้างจัดเฮ็ดแล้วโอเคป่ะป่านนี้
โอเคโอเคเลย
ของเราเฮ็ดแล้วเพราะว่าเราเปลี่ยนโชค
โอ้เบิ่งมันงามขึ้นนะมันแบบมันบ่เมบอ่ะมันเหมือนตอนแรกมันเหมือนแบบ
มันเอฟ
เอียงมันเมบมันหัวมันเมบ
ม้วนซักลงเหรอ
เออ
คือจังซี่ล่ะ
นั่งเบิ่งก็เป็นต่ำๆเบิ่งรถตัวอื่นก็สูงๆก็เท่แท้
แมน มาหอดหมองนี้จัดโชคให้เรียบร้อยเลยเปลี่ยนโชคใหม่
เออ
แล้ววันนี้ยกขึ้นในฟรีพร้อม
เออ
บ่ได้เสียตังค่ายก
เออ
เสียแต่ค่าโชคก็ซื้อ
ค่ะ
เออ
นะนี่เราก็มาเฮ็ดตั้งแต่โชคอย่างเดียว บ่ได้เปลี่ยนยาง
เออเดี๋ยวเป็นยา
แต่ว่าทางนี้มาเปลี่ยนแต่แม็กแต่ยางอย่างเดียวโชคยังบ่ทันได้เปลี่ยน
อืม
ค่ะ
ถ้าถึงเลขวันหน้าก่อน
อืม
มาแต่ไกลนี่มาตั้งแต่บุรีรัมย์หมดเลยครับเนี่ย
ค่ะ
เราไปมาด
มาจะรับไปมาก
นี่ อำเภอหยังครับ
แต่เพิ่นรับไปมาก
เอาไปจังหวัดไหน
จังหวัดบุรีรัมย์
โอ้ยน่าถามก็ถามผิด
เออ
เราไปมาดอำเภอหยังวะจันว่า อันนี้เด้อครับอำเภอหยังครับเนี่ย
อ๋อผมอยู่เฮ็ดงานอยู่ดอนเมืองนี้
อ๋ออำเภอดอนเมือง
แต่ว่าอยู่เออ
เออเดี๋ยวเมืองก่อยจะมาจากบุรีรัมย์
ครับ
มาเปลี่ยนด้วยนี่ครับ มารอบสามเรามาน้ำเจ้าไม่ให้น้ำเจ้า
รอบสามแล้ว
อืมรอบแรกก็มา
เออ
มารอบแรกคนหลายป่ะครับ
คือ มันโดดล่ะว่าผมก็หลายมันก็หลายเยอะ
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
แล้วรอบสองในช่วงไหนครับช่วงรอบสอง
ก็2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้วป๋าอันนี้คือรอบสาม
มาใส่ยางมาใส่ยาง
แล้วของเจ้าเนี่ยครับบุรีรัมย์นี่
รอบแรกคนหลายครั้งข่อยมาตั้งแต่
รอบแรกบ่ <laughs> มาตั้งแต่เช้า
ข่อยมาตั้งแต่เช้าที่
แต่ว่าของเจ้าเนี่ยมันเห็นยากกว่าหมู่เด้
ก็เป็นบอก
รถเจ้ามันยี่ห้อโตโยต้า
เออ
แต่ว่าใส่ล้อแม็กอีซูซุ คันเดียวนี่ในบุรีรัมย์นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิดบุรีรัมย์มีคันเดียวนี่ล่ะนี่ยี่ห้อรถนี่ ให้หลักนี่
ว่า เพราะว่าก็เห็น
เออ
แกไหลดูอยู่
นี่ว่านี่
รถ
เบิดเมืองบุรีรัมย์ผมว่ามีรถเจ้าคันเดียว
ว่า
ไอ้
ที่เอา ล้อแม็กอีซูซุ มาใส่รถโตโยต้า ธรรมดาใส่แล้วมันสิค้ำกับไอ้ดุมล้อแต่ว่าตัวนี้เขากึ่งให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
กึ่งเรียบร้อยพร้อมแล้วน็อตล้อก็เปลี่ยนให้ไม่พร้อม
ค่ะ
ฝาครอบโตโยต้าก็เปลี่ยนให้ไม่พร้อม
ค่ะ
เอาสมมติว่าเจ้าเป็นขโมยฝาเบิ่งขโมยได้บ่เอา
บ่
ลองแกะเบิ่งแกะให้ออกเลย
โอ้ยบ่ออกแล้วเนี่ย
คันเจ้าแกะออกผมแถมไปอีกฝาหนึ่ง
โอ้
มา
แกะเบิ่งแกะเบิ่งเอาเล็บเคี่ยเบิ่งดู
โห
โอ้
แน่นปึ๊กเลย
แน่นบ่
แน่นแน่นแน่น
เอาลองแกะเบิ่งแกะออกได้ผมให้อีกฝาหนึ่งเลยให้ฟรี
อ๋อ
เอาไปเก็บไว้เป็นอะไรหาเทียมันหาย
ครับ
สั่นปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลย
เป็นไงแน่นอนป่ะครับ
แน่นอน
ต้องเล็กมางานต่อแล้ว
เอาเรียกว่างัดปุ่นแล้วนะ
คนเลยอ่ะ แลนจังได้ก็บ่หลุดมันแน่นครับพี่น้องมันแน่น
อืม
มันแน่นแล้วบ่ได้แลนไปบ่มีหลุด
อืม
มันบ่คือจังฝารถพวกไอ้นั่นเด้หมวกเป็นขอบแบบธรรมดาข้างนอกอ่ะเอามือดึงก็หลุดเผลอๆแลนซื้อก็หลุดก็มี
ค่ะ
แต่ว่าจังซี่นี่บ่มีหลุดอันนี้ล้อแม็กอีซูซุใส่ฝาครอบโตโยต้าไปแล้วปาดมันโกมันหันยืนได้ล่ะ แล้วก็ยางพี่ตัวพร้อม ตั้งแต่ยางนี่ก็440,000กว่าแล้ว เจ้าได้ทั้งแม็กทั้งยางนี่มันราคานี่ถือว่าถือแฮงแล้ว
ค่ะ
บ่ผิดหวัง
เท่าไหร่ครับผมแก
เรา
สอง
20,000 กว่าบาท
แม็กทั้งอย่างนะ
สองทั้งแม็กทั้งอย่าง
ครับ
อย่างป้ายแดง
ยางป้ายแดง Bridgestone พร้อม
อ่า
บอกเลยว่ามันได้ของคือเราแม็กก็ดี ยางก็ดี น็อตล้อก็ไม่
ค่ะ
ฝาครอบก็ไม่ตั้งศูนย์ให้พร้อมบื้ย
เอ้ยได้ครบ
ครบขนาด
มาบางเดียวได้ครบหมดเลย
แมนได้ครบเบิดเลย ต้องขอบคุณคนที่แนะนำมาผู้ใดก่อนแนะนำเจ้ามาฮะ
ครับ ไอ้น้าน้องน้องกับอ้ายมาแนะนำมาจ้าเพิ่นเป็น
น้องก็อ้าย
FC อยู่เพิ่นก็
บ่
แม่นเพิ่นก็แนะนำมา
โอ้ต้องขอบคุณน้องเราที่แนะนำมา
แม่น เพิ่นก็บอกก็ส่งไปให้ลูกให้เพิ่นเบิ่งแล้วว่านี่มาฮอดที่แล้วมื้อนี้
<laughs>
<laughs> มาฮอดที่เลยมื้อนี้
มาหอดหมองเลย
แม่น
นี่เห็นหมองแล้ว มาหอดมื้อนี้เป็นไดคนหลายบ่อ้าย
คนหลายคักคนหลายข่อยมาตั้งแต่เช้าๆนี่นี่ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ <laughs> จักแล้ว
มาแต่เช้าได้คิวตัวใดเอา บ่แม่นคิวที่10บ่ฮะ
10กว่าพุ่นซะล่ะ
10กว่าพุ่นน่ะ
แม่น
แสดงว่ามีคนมาก่อนเจ้าอีก
แม่นมา10กว่า
มื้อนี้มาคิวแรกเลยมาประมาณ6 โมงเช้า
ปา
คิวแรกมา 6 โมงเช้าออกจากบ้านประมาณตี
ข่อยมาประมาณ 11โมง
3 มาฮอดนี่6
เออ
โมงเช้าคิวแรกตอนนี้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จังคันนี้เราก็มาอ้ายของเจ้ามาจากโมงก่อนเหรอ
บายบายบายโม
มาบ่ายโมงเรียบร้อยแล้ว
เออ
เปลี่ยนโช้คที่ต้นเรียบร้อยแล้วเหลือตั้งศูนย์
ครับ
เพราะว่าทีมงานมันหลายทีมงานมันมา20 กว่าคนเกือบ30ก็เลยเฮ็ดแล้วไว้
มื้อนี้ข่อยเฮ็ดหลายอย่างนำเด้นำเจ้าน่ะ
นะ คนหลายอย่างเนาะเทิงเฮ็ดน้ำมันเครื่องบ่
น้ำมันเครื่องพร้อม
แม่น
แล้วก็ใส่อั่น
น้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คช่วงล่าง
แม่น
แล้วก็เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางแล้วก็กึ่งดุมล้ออีกว่ามันก็เลยช้ามันเลยใช้เวลาโดนหน่อยนึง
ค่ะแล้วก็เปลี่ยนน้ำปัดน้ำฝนอีก
ตอนนี้สร้างเข้าไปกินข้าวอยู่มั้งเดี๋ยวมันจะมาตั้งศูนย์ให้2คันพร้อมกันเลย
ค่ะ ครับ
คันนี้ก็มาก็ได้ถือใจแล้วล่ะบัดนี้
<laughs>
เดี๋ยวพุ่นละอันที อีก3 เดือนมาเจอกันยกหน้าขึ้น
ถูก
อีก3 เดือนมาเจอกันยกหน้าขึ้น
แต่ก่อนนั่นก็ได้
แต่ก่อนหาจะได้ก็ได้
แต่เปลี่ยนโช้คพร้อม
แต่ก่อนไอ้ยัง บ่ตอนยัง
เมื่อใดมีโอกาสขึ้นมา
เออ
ครับ
กลับมาเห็นอยู่นี่ก็ได้ครับ
ครับ
ปันนี้ยกหน้าขึ้นต้องตั้งศูนย์ไหมเด้
ก็
เมื่อนี้ผมตั้งศูนย์ไปเรียบร้อยแล้ว
ยกหน้าขึ้นก็ต้องตั้ง
ปันนี้พอตั้งยกหน้าขึ้นปุ๊บก็ต้องตั้งศูนย์อีก
ครับ
คันจะบ่ตั้งศูนย์เนี่ยยางเจ้าเสียบ่ได้ครับ
บ่
แมน
ครับ
ตั้งคันนี้กันครับเนี่ยคันนี้ก็ยกหน้าขึ้นก็ต้องตั้งศูนย์ไหมครับ
ครับ
บ่ตั้งสร้างจันมาครับตั้งคือเก่า เพิ่นว่าโอ้รถเสร็จแล้วผมก็บางคนเด้อบ่ให้กลับ
เออ
ตั้งศูนย์ก่อนเพราะว่าเจ้าของรถแล้วบ่ฮู้แต่ว่าเปลี่ยนโช้คแล้วก็สิกลับบ้านว่าซั่น
ๆบ่รู้แหล้วเนาะ ครับ
แม่นว่าอ้าย
แม่น
เปลี่ยนโช้คเรียบร้อยแล้วกลับบ้านก่อนเด้อว่าซั่นว่าบ่แม่นครับ เราต้องตั้งศูนย์เฮ็ดลุงมงลูกหมากเฮ็ดช่วงดังแล้วจ่ายตังกลับบ้านเลยบ่ได้ครับสร้างจันเสียบังคับให้ตั้งศูนย์เลยบอกสร้างทุกคนในร้านว่าถ้าใครเปลี่ยนโช้คทำช่วงล่าง
อ่า
อย่าให้ลูกค้าเอารถกลับเราต้องตั้งศูนย์ให้เขาทุกคัน
ครับ
เพราะบางทีเจ้าของรถเขาไม่รู้
บ่รู้อีหลีแหล้ว
เราก็ บังคับทำในสิ่งที่ดี
ครับ
แม่นบ่ครับ
แม่น
ขั้นผมบ่เฮ็ดให้ไผสิเฮ็ดแม่นบ่ครับ
แม่นต่างประเทศให้ทางบ่แนะนำไผสิรู้เนาะคนขับ
แม่น แม่นครับ
บางเที่ยอย่างข้อยเป็นแม่หญิงข้อยขับเติมน้ำมันก็อย่างเดียว
ที่สำคัญนี่มันอยู่ที่หัวเรือพร้อม
อืมแม่น
ว่าหัวเรือมีเทคนิคแบบใดเฮ็ดจังใดเสียบไปในทางเดียวกันและออกมาดีแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ
ลดราคาเป็นแสน เฮ็ดออกไปบ่ดีก็เสียของ
เออ
เฮ็ดไปบ่ดีแล่นไปล้อรถ อันตรายเด้อครับ
ค่ะ
แม่นบ่
แม่น
เพราะว่าชีวิต FC ฝากอยู่กับช่างจัน
เออ แม่นแม่น
นะแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ต้องเฮ็ดให้ดีพร้อมบ่แม่นว่าช่างจันเฮ็ดดีผู้เดียว ทีมงานเฮ็ดบ่ดี
เออ
บ่ได้เด้
แม่น
ถ้าทีมงานคนใดเฮ็ดบ่ดีผมก็เอิ้นมาอบรมมาคุย
ค่ะ
2 3 4ยังเป็นอีกอะ
เออ
ให้กลับบ้านซะ
เออ
<laughs> แม่นบ่
แม่นค่ะ
เพราะว่าชีวิต FC เฮาสำคัญเด้
แม่น
สิมาเสียย้อนสร้างคนคนเดียวบ่ได้ครับบ่ได้ บ่ได้
แม่นแม่นแม่น
งานต้องมาเป๊ะๆเลย
ค่ะ
นะครับ บอกได้ว่ามาหม่องนี้บ่ผิดหวังครับ เอ้ยเบิ่งติละล้อ
ก็เนี่ยเหรอ
เอ้ยงามคัก